เฮ็ดหยังเนาะพ่อใหญ่นั่น
อืม
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่เดี๋ยวนี้นะ
กูจะถอยรถไหม
โอ้สิถอยรถใหม่มาติ
เออ
ได้การเลยพ่อใหญ่ดิด เจ้าต้องถามผมพี่ กูลู่กูลู่ เจ้าไปเบิ่งรุ่นใดไว้แน่ เอ่อสำหรับเจ้านี่เนาะ สมาร์ทแคปบ่ได้มันต้องเป็นรถครอบครัวสี่ประตูสี่ประตูเฮ้ย เลยกาขั้นที่ให้ดีของเจ้าต้องเป็นเกียร์ออโต้ ไอ้ไม่ล่าสุดนี่แห้งเป็นระบบไฟฟ้าคนนี้
อืม
รับรองถือใจครับเจ้า
คืออยู่ดอก
ระดับเจ้านี่ป๋าต้องรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
แมน บ่ได้ใส่น้ำมัน ระบบขับเคลื่อนโดยออโต้ไพลอต เขากำลังฮิตกันบึ้มๆกดปุ่มจวด
พูดน่ะ
ขากลับ แวะศูนย์บุญมาพันดวงซื้อวีวันเทิงไปผมพร้อม
เอา ให้เขาซื้อให้
แมน ก็เจ้าต้องซื้อให้เนาะค่านำพาดิสนะ
ผู้ใดว่าดอก
เอ้า ก็เจ้าว่าเจ้าสิถอยรถมันบ่
เออก็สิถอยรถหันละ
นั่นแหละป๋าการถอยรถไม่นี่มันต้องมีคนค้ำประกันมีคนนำพามันจังสีแมนถูกต้อง
ก็เป็นพวกมึงหันละ กูสิถอยรถไปไหม บ่ไปซื้อรถไหม
ว้าย ถอยรถไหม
เออ
ถอยขึ้นไปไหมเนี่ย
นี่ เออ มึงมากก็ดีล่ะ ถอยรถให้กูนะ
ให้ถอยรถให้
เออมากูจะเบิ่งดากให้
โอ้ย ถอยรถไหมแนวนี่บ่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย บ่ได้แล้วเนาะค่านำพานี่
ก็ถ่ายบ่ติดก็ เบิดเบิด เบิดเบิดเบิด เบิด พอ นี่แหละเขาว่าถอยรถไหมกูถอยสามเทียที่เทียมันบ่ขึ้นให้กูมาขนของช่วยกูบาดเนี่ย
โอ้ย ถอยรถใหม่มานี่แม่ ใส่คุ้มอีหลีวะ บ่ได้เลยค่านำพานี่